ทุกครั้งที่ชายคนนั้นออกไปล่าสัตว์เขามักจะเฝ้ารออย่างใจเย็นเพื่อให้เหยื่อเข้ามาใกล้ เมื่อเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เขาก็หันและยกปืนขึ้นเล็งทันที แต่แล้วร่างที่ใกล้เข้ามานั้นไม่ใช่เหยื่อ มันคือเสือโคร่งตัวหนึ่ง สายตาของมันจับจ้องมาที่เขาราวกับพร้อมจะขย้ำได้ทุกเมื่อ แต่ชายคนนั้นไม่ได้เหนี่ยวไกปืน เพราะไม่ไกลจากตรงนั้นมีลูกเสืออีกสองตัว หากเขาผลีผลามลงมือไป พวกมันอาจจะไม่มีชีวิตรอดในคืนนั้น เขาจึงปรับแนวเล็งเพื่อหลีกเลี่ยงจุดสำคัญ แต่แม่เสือกลับตื่นกลัวและยิ่งดุร้ายขึ้น มันพยายามปกป้องลูกๆของมันอย่างสุดชีวิตท่าทางของมันชัดเจนว่าไม่มีความคิดที่จะถอยแม้แต่น้อย ชอนตั้งใจว่าจะถอยออกมา แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นจากด้านข้าง แม่เสือล้มลงไปกองกับพื้น ลูกๆทั้งสองของมันรีบวิ่งเข้าไปหาทันที ลูกเสือตาเดียวคำรามออกมา เสียงของมันฟังดูเหมือนกำลังโมโห และรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียแม่ไป ในตอนนั้นเอง กูยองคนที่เหนี่ยวไกก็เดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเขาไม่มีความเมตตาแม้แต่น้อย เขายังพยายามจะเข้าไปจัดการกับลูกเสือทั้งสอง โชคดีที่ชอนเข้ามาขวางไว้ เมื่อเห็นท่าทีหนักแน่นของชอน กูยองจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมล่าถอยไป เพื่อให้ลูกเสือรอดชีวิต ชอนจึงพาลูกเสือทั้งสองไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง ทันทีที่เขาวางพวกมันลง ลูกเสือตัวที่ขี้กลัวก็รีบซุกตัวเข้าไปด้านในทันที ส่วนเจ้าตาเดียวยังคงแยกเขี้ยวและส่งเสียงขู่ บางทีอาจเป็นเพราะความรู้สึกผิด ชอนจึงไม่ได้จากไปในทันที เขาจับไก่ป่ามาได้ตัวหนึ่ง แล้ววางมันไว้ที่ปากถ้ำจากนั้นจึงถอยออกมาเฝ้าสังเกตการณ์ลูกเสือได้กลิ่นอาหารและเดินออกมา หลังจากแน่ใจว่าปลอดภัยแล้ว พวกมันก็ลากอาหารกลับเข้าไปข้างใน แม้การกระทำเล็กๆ น้อยๆ นี้จะไม่เพียงพอที่จะบรรเทาความเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่ได้ แต่มันก็เป็นสิ่งเดียวที่ชอนสามารถทำได้ฤดูร้อนมาถึงอย่างรวดเร็ว แต่ชอนยังคงนึกถึงลูกเสือทั้งสองอยู่เสมอ ด้วยความกระวนกระวายและความหวัง เขาจึงกลับไปที่ถ้ำแห่งนั้นอีกครั้ง แต่ก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น ลูกเสือตัวที่ขี้กลัว บัดนี้มันได้จากไปแล้ว ส่วนเจ้าตาเดียวได้หายตัวไป หลายปีต่อมา มีข่าวลือเรื่องเสือโจมตีหมู่บ้าน เมื่อชอนมาถึง เขาเห็นกูยองนั่งอยู่บนพื้นด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และมีรอยเล็บข่วนอยู่บนใบหน้า ในอ้อมแขนมีภรรยาของเขาที่เสียไปแล้ว กูยองชี้นิ้วไปยังทิศทางของหมู่บ้านด้วยมือที่สั่นกลัว ภรรยาและลูกของชอนยังคงอยู่ที่นั่น ชอนหยิบปืนไรเฟิลแล้ววิ่งตรงไปยังหมู่บ้าน แต่เมื่อไปได้ไม่ไกล บรรยากาศรอบตัวก็เงียบลงอย่างน่าขนลุก เขาแทบจะหยุดหายใจ เมื่อจับได้ถึงการเคลื่อนไหวแวบหนึ่ง และยิงออกไปในทิศทางนั้นโดยไม่ลังเล แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะเข้าไปค้นหา มีเสียงคำรามดังขึ้นจากด้านหลังของเขา และมันคือเสือตาเดียวตัวนั้นนั่นเอง